ได้ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับไปดูเลยดีกว่าครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูเลยครับ ที่คู่แรกครับเกมในกลุ่ม G ครับแคเมรูนครับเมื่อวานนี้สวมหัวใจสิงห์ครับสามารถพลิกล็อกถล่มโลกครับเอาชนะบราซิลทีมเต็งหนึ่งไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับเกมอีกหนึ่งคู่นะครับก็เป็นทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับยังโชว์ความเก๋าเอาชนะเซอร์เบียไป สาม ประตูต่อสองครับ นั่นเลยทำให้บทสรุปในกลุ่ม G นะครับทีมแชมป์กลุ่มเป็นบราซิลครับสามนัดมี หก แต้ม และก็รองแชมป์กลุ่มเป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับสามนัดมี หก แต้มเท่ากับบราซิล แต่ผลต่างประตูได้เสียบราซิลดีกว่าครับ เกมในกลุ่ม H ครับเมื่อวานนี้ครับเกาหลีใต้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับวางฮีชานครับมายิงประตูในช่วงท้ายเกม ส่งผลให้เกาหลีใต้ชนะโปรตุเกสไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับอุรุกวัยของหลุยส์ ซัวเรสก็ผลงานดีครับเมื่อวานนี้เอาชนะกาหน้าไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับเลยทำให้บทสรุปในกลุ่ม H ครับโปรตุเกสเป็นแชมป์กลุ่ม สาม นัดมี หก แต้ม และรองแชมป์กลุ่มสุดยอดครับเกาหลีใต้ สาม นัดมี สี่ แต้มครับและนี่ก็คือเส้นทางในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ